ไม่ต้องไปพูดอะไรปล่อยมันพูดคนเดียวโทรติดยัง
ห่วย
ปล่อยมันพูดอยู่คนเดียวไม่ต้องไปพูดอะไรปล่อยมัน
หามันยังไง กูบอกไอ้เตี้ยแล้ว
โทรแกล้งไปเลยโทรแกล้งไปเลย
ปล่อยมันพูดอยู่คนเดียว
เอากองสอชอเข้ามาเลย อย่าเป็นควายนะพวกมึงอ่ะ
เออได้ยินเสียงแล้วเนี่ย เสียง ไม่ต้องไปพูดปล่อยมันให้มันพูดอยู่คนเดียวติดไหมโทรศัพท์อ่ะ
มันไม่รับ
เอากุญแจรถมาเดี๋ยวขี่ไปนู่นเอง
จำจำไม่ต้องไป
โอ้โหแล้วรถอยู่หน้าบ้าน
หลังบ้านมีไหม
ไม่มีมีคันหนึ่งมั้ง
ทำไม
ขี่ไปตามตำรวจมาโทรมันก็อยากจะติดหรอกตำรวจอ่ะ
ออกไปนี่เขาก็รู้แล้วว่าคนอยู่นี่
เออ
ทำไมขี่ไปข้างหลังนู้น ทำไม
มันออกไม่ได้
ทำไมจะออกไม่ได้เห็นออกอยู่
อย่าเถียงอย่าเถียง
ทำไมไม่ติดกับตำรวจอ่ะช้าเวลามันที่อะไรก็ช้าเลย กลัวมันเหรอขี่ผ่านหน้าเลย
ไม่แต่กูระเบิดตำรวจตรงนี้แหละ โคตรยาก
ติดไหม
ติดแต่มันไม่รับ
เบอร์เก่าเอาเบอร์เก่าที่โทรไปตะกี้เนี่ย เบอร์เก่าโทรเลย สัตว์เป็นผู้ชายเหมือนเดินไปต่อยแม่งเอาปากปากมันจริง
ไปไปเด็กไปอยู่ทางนู้นไป
ไปเลย กลับไป ค่ะพี่หนูโทรไปแล้วเขาไม่รับสายค่ะ โรงพักศรีมหาโพธิ์ค่ะ ค่ะ
มีปืนมีอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรพูด
ค่ะ
เออมี
ไป
โทรไปสามสายแล้วค่ะแล้วตอนนี้เขาก็ยังมาอยู่ค่ะ
ปืนหรือเปล่าไม่รู้ เรามามอไซค์ด้วยคันหนึ่ง
เขาเอามอเตอร์ไซค์มาอีกค่ะเมื่อกี้เขามาคนเดียวตอนนี้เขามาสามแล้วค่ะ
แล้วก็รถยนต์
เดี๋ยวก็กลัวมีอะไรในรถหรือเปล่าก็ไม่รู้เราก็
ค่ะหมู่บ้านโฮมลี่เฮาส์ค่ะติดกับอู่สมพงษ์ค่ะเส้นระเบาะไผ่ โฮมลี่เฮาส์
ถ่ายถ่ายรูปไว้
ค่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มีอะไรในในรถหรือ
ไอ้กุญแจรถอยู่ไหนกุญแจ
ติดกับอู่สมพงษ์
เปล่า
รถอยู่ไหน
มีเด็กเล็กอยู่เต็มเลยเราก็ว่า
ค่ะ
กุญแจรถหลังบ้านเหรอ
ไป
ค่ะ
กุญแจรถหลังบ้านที่ไหนตอนนี้
ค่ะค่ะเส้นระเบาะไผ่มาโคขวางค่ะ
เอามาเถอะนะ
เหมือนถ้าอีปูเอาไว้ใส่
นั่นสมพงษ์เลย
พี่โป้ไหน
ไปแล้วค่ะพี่ไปแล้ว พี่พี่พี่ส่งสายตรวจเข้ามาหน่อยนะคะ เขามาโวยวายค่ะคนในซอยก็ยืนดูเขาท้าให้ออกไป ไม่ไม่พี่หนูไม่รู้จักเขา ก็คือ แฟนหนูอ่ะเขามีเขามีปัญหากับพี่ชายเขาแต่ทีนี้ว่า ญาติของพี่สะใภ้แฟนหนูอ่ะ เออเขาเขาเลยมาหาเรื่อง
เจอไหนอะข้างหลังบ้านเนี่ย
อืม
เอาคันแค่หลังบ้าน
ไปแจ้งความแล้วค่ะแต่ทีนี้หนูโทรไปเขาก็ไม่รับ
โทรไปเลยกสชนู่น
ไป ไปบันทึกว่าถ้า ถ้าแฟนหนูเกิดอะไร ขึ้นก็ก็คือตัวคนนั้นแหละค่ะ แต่อันนี้ว่าคนที่มาหาเรื่องตอนเนี้ย ไม่ได้แจ้งในในในชื่อเขาเพราะว่าเราไม่รู้จักเขา ค่ะ